สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 25 สิงหาคม 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 24 ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 24 นะคะ พี่น้องคะจะให้เด่นเฉพาะกิจ 9 และ 8 นะคะ เด่นพิเศษ 5 และ 4 เด่นปกติ 3 และ 2 เด่น VIP 1 และ 0 เด่นรวม 4 และ 2 นะคะ เฉพาะกิจบนมา 350 ล่าง 87 นะคะพี่น้อง มาคู่ 87 นะคะ พิเศษนะคะ พี่น้องเด่นมา 8 นะคะ พิเศษนะคะจะให้ 5 และ 4 บนมา 2 2 3 ล่าง 8 6 ค่ะพี่น้อง มาคู่ 8 6 นะคะ อีกหนึ่งคู่ ปกตินะคะจะให้ 3 และ 2 วันนี้ปกติแตกนะคะพี่น้องบนมา 8 3 2 ล่าง 1 0 นะคะพี่น้องขามา 3 2 นะคะ เด่นรวมมา 2 เนาะพี่น้อง 3 2 นะคะ จับเด่นแยกใส่เด่นรวมนะคะ VIP นะคะใจให้ 1 และ 0 1 และ 0 มาออกของปกติแล้วนะคะพี่น้องบนมา 761 ล่าง 90 นะคะ วันนี้เด่น VIP มาทั้ง 1 และ 0 เนาะพี่น้องเนาะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ หลังจากที่นอยไม่เข้ามา ไม่เข้าเยอะนะคะ มาหลายวันติดแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอให้เข้าหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสงสาร FC ที่ตามนะคะ มาต่อนะคะ มาต่อวันที่ 25 ค่ะ วันที่ 25 นะคะ ใจก็เอาผลการออกรางวัล วันที่ 24 มาคำนวณนะคะ พี่น้องคะ4ตัวบนเหมือนเดิมนะคะ ปกติพิเศษ VIP ปกติ 4832 พิเศษ 9223 VIP 7761 นะคะ4บวก8บวก3บวก2บวก9บวก2บวก2บวก3บวก7บวก7บวก6บวก1นะคะพี่น้อง ได้54นะคะ54ลบ1นะคะ เหลือ53บวก1ได้55นะคะพี่น้อง จะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครอยากได้3ตัววันนี้เอา5มาด้วยนะคะพี่น้อง31ถึง39นะคะ 31ค่ะพี่น้องค่ะ32 34 35 53นะคะ36 37 38นะคะ41ถึง49นะคะพี่น้อง42 43 34ด้านหน้านะคะ45 54ค่ะ47 48นะคะ49 51ถึง59ค่ะ51 53 35นะคะ54 55 56 58นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้อง สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะคือเลข5และเลข0นะคะพี่น้องพิจารณาดูนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมาดูตัวเด่นนะคะก่อนค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะพี่น้องคะเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่7และ6เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่6และ5เด่นปกตินะคะอยู่ที่2และ1เด่น VIP นะคะอยู่ที่3และ2เด่นรวมทุกรอบนะคะพี่น้องคะอยู่ที่6และ2นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้องจับยังไงนะคะ7สามารถจับกับอะไรได้บ้างนะคะ76ค่ะ72นะคะหรือจะจับในนี้ก็ได้นะคะพี่น้อง75 72 71 73นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องสถิติก็ มีเข้ามีหลุดทุกวันเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะก่อนจบคลิปค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆหมันๆค่ะพี่น้องค่ะชอบตัวไหนก็ขอให้ปังๆทุกคู่นะคะสวัสดีค่ะ